สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวอีสานอีกแล้ว มื้อนี้สาวอีสานสิพามาเบิ่งธงชาติค่ะ เอ้า มันเป็นธงชาติอยู่บ่ ธงกีฬาสีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ดธงกีฬาสีเด้อค่ะ มีตั้งหลายสี ร้านปายผีบ้า อุ้ยไม่ใช่ ร้านปายฟีฟ่าทำได้ทุกอย่าง เนี่ยค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดธง เอากี่สีอะเฟิร์น ธง สาม สี่ ห้า ธงกีฬาสีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดธงกีฬา ธงใช้ในงานกีฬาสีเนาะ พอดีคุณครูโรงเรียนสังวาลวิทย์ค่ะ มาสั่งไว้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็สิมี ปายผีบ้าทำได้ทุกอย่างพะนะค่ะเนาะ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าสิเย็บออกมาเป็นจั่งใดเนาะ ธงกีฬาสีค่ะ สามารถสั่งทำได้เลยนะคะ ตามออเดอร์เลยค่ะ ว่าโรงเรียนใช้สีอะไรบ้างเนาะ มาใช้บริการได้ที่ร้านปายฟีฟ่าค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ ทุกระดับประทับใจค่ะเนาะ เฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้สีแรกเด้อค่ะ สิตัดต่อสองสีแดงกับเหลืองทองค่ะเนาะ อันนี้ผืนแรก ผืนที่สองก็จะเป็นสีเขียว เขียว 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 เขียวค่ะ ต่อไปผืนที่สาม สีฟ้าค่ะ สีฟ้า ฟ้า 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 ธงกีฬาสี สีต่อไปนะคะ สีอะไรเอ่ย สีแดง แดง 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 แดงมาแล้ว ทั้งหมดกี่สีหนุ่มเหนือ กี่สี กี่สี
สี่สี
สี่สีใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสีสิ เพราะว่าตัดต่อสีเหลืองทองด้วยใช่ไหม อันนี้ธงกีฬาสีค่ะ ค่ะ ก็ได้เห็นธงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ สี่สี ห้าสี ตัดเย็บต่อกันอีกต่างหากเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เนาะค่ะ ร้านปายฟีฟ่าเนาะค่ะเนาะ ยินดีให้บริการตัดเย็บทุกอย่างเลย ปรึกษาเรื่องเสื้อผ้า เรื่องจิปาถะเลยค่ะเนาะ ทำทุกอย่างเลยให้ลูกค้าตั้งแต่ชิ้นเดียวถึงหลายๆ ชิ้นได้เลยเนาะ อย่าลืมนะคะว่าลูกค้ารายเล็กในวันนี้อาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ในวันหน้าของเราได้เนาะ คลิปนี้สาวอีสานก็สิขอลาไปก่อน เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะนะ บายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว